สวัสดีครับคะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่เป็นปัญหาสำคัญในเกาหลี และมีผลกระทบต่อสังคมอย่างรุนแรงคือการรังแกและใช้ความรุนแรงในโรงเรียน ซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ในเกาหลีแต่ละมุมของโลก แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า เรื่องราวนี้ได้รับการสนใจมากขึ้น เมื่อมีการเปิดตัวซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่า Dear X ซึ่งเป็นการดัดแปลงจากเว็บตูนที่มีชื่อเดียวกัน Dear X เป็นซีรีส์ที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการรังแกและความรุนแรงในโรงเรียน ซึ่งได้รับความสนใจมาก เพราะมีการแสดงโดยนักแสดงดังเช่นคิมยูจอง และคิมยองแด ซึ่งเป็นผู้แสดงที่มีชื่อเสียง และมีผลงานที่ได้รับความนิยมมากมาย ในเรื่องนี้คิมยูจองจะแสดงบทบาทของนักเรียนที่เป็นตัวร้าย และมีความรุนแรง ซึ่งเป็นบทบาทที่แตกต่างจากบทบาทที่เคยแสดงมาในอดีต ซึ่งทำให้ผู้ชมสนใจและติดตามเรื่องราวใน Dear X มากขึ้น แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเพียงแค่ซีรีส์เพลง เพราะมีเรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นในโลกจริง ซึ่งทำให้เกิดการตีความและการตระหนักของสังคมเกาหลีว่าการรังแก และใช้ความรุนแรงในโรงเรียนเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการสนใจและป้องกันอย่างรุนแรง และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของกฎหมายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเกาหลีเพื่อป้องกันและปราบปรามการรังแกและความรุนแรงในโรงเรียน ซึ่งมีผลกระทบต่อการศึกษาและโอกาสในการเข้ามหาวิทยาลัยของนักเรียน กฎหมายใหม่นี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันยี่สิบหก โดยมหาวิทยาลัยต้องนำประวัติความรุนแรงในโรงเรียน มาใช้พิจารณาในการเข้ารับสมัครนักศึกษาใหม่ ซึ่งรวมถึงการหักคะแนนรวม หรือการตัดสิทธิ์คัดออกได้ด้วย ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ในระบบการศึกษาในเกาหลี แนวทางนโยบายนี้ได้รับการร่วมมือจากสภามหาวิทยาลัยเกาหลี และกระทรวงศึกษาธิการเพื่อป้องกันและปราบปรามการรังแกในโรงเรียน ซึ่งมีการกำหนดว่าจะตัดสิทธิ์ผู้มีประวัติใช้ความรุนแรงในโรงเรียนแม้ว่าผู้นั้นจะมีคะแนนเรียนดีเด่นแค่ไหนก็ตาม มีการกำหนดระบบการตรวจสอบและบันทึกประวัติของนักเรียน ซึ่งจะมีการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการรังแกและความรุนแรงในโรงเรียน ซึ่งจะมีผลต่อการเข้ารับสมัครมหาวิทยาลัยในอนาคต แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะมีการต่างคิดและความคิดเห็นแตกต่างกันในเกาหลี เพราะมีการกล่าวหาว่ามีดาราดังหลายคนเคยใช้ความรุนแรงในโรงเรียนแต่บางคนก็เห็นด้วยว่าการป้องกันและปราบปรามการรังแกเป็นสิ่งที่จำเป็น มีการพบว่ามีเหยื่อความรุนแรงภายในโรงเรียนกว่า สามสิบ คนในปี สองพันยี่สิบสี่ เพียงปีเดียว ซึ่งทำให้เกิดคดีสะเทือนขวัญและเป็นจุดเปลี่ยนในเกาหลี คดีแรกเกิดขึ้นในเมืองแทกูปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเด็กชายอายุ สิบสาม ปีที่ถูกเพื่อนร่วมชั้นรุมทำร้ายต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งทำให้เขาต้องเสียชีวิตด้วยการกระโดดหน้าต่างแฟลตชั้น เจ็ด ของบ้านจดหมายลาตายของเขาทำให้สังคมต้องตระหนักถึงปัญหาการรังแกและความรุนแรงในโรงเรียน คดีที่สองเกิดขึ้นในเมืองปูซานปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นนักเรียนหญิงที่ถูกเพื่อนผู้หญิงสองคนรุมทำร้ายอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้เธอต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลกว่า สาม เดือน ซึ่งทำให้เกิดแรงกดดันให้รัฐบาลต้องออกประกาศแก้กฎหมาย ให้ผู้รังแกต้องได้รับโทษทางอาญา คดีสุดท้ายเกิดขึ้นในเมืองชอนจูปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุ สิบห้า ปีที่ถูกเพื่อนร่วมชั้นรุมรังแกและแยกเธอออกจากกลุ่ม ซึ่งทำให้เธอต้องเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย ซึ่งทำให้เกิดการดำเนินคดีต่อผู้รังแก เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการตระหนักถึงปัญหาการรังแกและความรุนแรงในโรงเรียนอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในระบบการศึกษา และการป้องกันและปราบปรามการรังแกในเกาหลี แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเพียงแค่ปัญหาของเกาหลีเท่านั้นแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกจริงๆ ซึ่งทำให้เราเห็นว่าการป้องกันและปราบปรามการรังแกเป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องได้รับการสนใจและตระหนักถึงความสำคัญมากมาย เพื่อนๆคิดว่ากฎหมายใหม่ๆนี้จะมีผลต่อการป้องกันและปราบปรามการรังแกในโรงเรียนได้อย่างไรบ้าง และเพื่อนๆคิดว่าการป้องกันและปราบปรามการรังแกเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างไรบ้าง ช่วงนี้เป็นปัญหาที่ได้รับการสนใจมากในเกาหลีและทั่วโลก ถ้ามีความคิดเห็นและความเห็นชอบแตกต่างกัน ก็อยากให้เพื่อนๆแชร์ความคิดเห็น มาให้เพื่อนๆได้ร่วมคิดเห็นกันเพิ่มเติม ขอบคุณที่อ่านเรื่องราวนี้ครับค่ะ หวังว่าจะได้รับความสนใจและตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันและปราบปรามการรังแกในโรงเรียน